ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม นั่งริมฟุตบาทหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมเปิดแผนผังรายชื่อเว็บพนันออนไลน์กว่า สิบ เว็บไซต์ แฉต่อหน้าสื่อมวลชน อ้างยังเปิดให้บริการอยู่ แม้ตำรวจไซเบอร์จะประกาศปราบปรามไปแล้วหลายครั้ง นายอัจฉริยะเปิดเผยว่าจากข้อมูลที่ตรวจสอบพบว่าเว็บไซต์พนันเหล่านี้ยังคงดำเนินการเปิดกิจการปกติทั้งที่ควรปิดไปแล้ว จึงตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพของหน่วยงานปราบปรามโดยเฉพาะกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และยังพูดถึงพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะกรรมการข้าราชการตำรวจกตร.ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งโยกย้ายไม่เป็นธรรมโดยมีการจัดตำแหน่งทำเลทองให้กับนายตำรวจบางรายที่มีข้อครหาหรือผลงานไม่ชัดเจน ขณะที่นายตำรวจที่ปฏิบัติงานดีและมีผลงานหรือผลการจับกุมเว็บพนันจริงกลับถูกย้ายไปอยู่ตำแหน่งไม่เกี่ยวข้องเช่นตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์แต่ยังถูกใช้ทำงานเดิมอย่างไม่เป็นทางการตนอยากให้ทางผบตร.ออกมาชี้แจงว่าทำไมตำรวจที่ทำงานจริงถึงถูกกันออกจากระบบขณะที่คนที่มีคดีหรือพวกใกล้ชิดนักการเมืองกลับได้เลื่อนตำแหน่งซึ่งนายอัจฉริยะเปิดเผยว่ามีกรณีแต่งตั้งนอกวาระโดยแต่งตั้งตำรวจบางนายที่เคยถูกดำเนินคดีโดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและยังมีคดีค้างอยู่ซึ่งเชื่อว่าเป็นบุคคลใกล้ชิดนักการเมืองมีอิทธิพลพร้อมระบุว่าผบตร.ยังไม่ดำเนินการตามหลักฐานที่เขามอบให้เกี่ยวกับขบวนการสแกมเมอร์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งถูกเก็บเงียบและไม่มีความคืบหน้าเขาจึงเรียกร้องให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งชี้แจงและดำเนินการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมภายในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ถ้าหากยังนิ่งเฉยจะกลับมานั่งประท้วงอีกครั้งในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้เมื่อนายอัจฉริยะถูกถามถึงความสัมพันธ์กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าทำไมถึงสนิทกันนายอัจฉริยะตอบว่าตนเดินคู่กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในบางประเด็นเท่านั้นโดยมีเป้าหมายเดียวกันในการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์และเปิดโปงการทุจริตในวงการตำรวจและนักการเมืองแต่ยืนยันว่าไม่ได้เห็นด้วยทุกแนวทางของบิ๊กโจ๊กตนไม่ได้มองว่าตำรวจทั้งองค์กรเลวมีเพียง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่กระทำผิดคนเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้ภาพลักษณ์ขององค์กรตำรวจเสียหายสุดท้ายนายอัจฉริยะฝากถึงนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีให้ตรวจสอบตำรวจใกล้ชิดอย่างรอบคอบเพราะอาจมีบางคนพัวพันแก๊งสแกมเมอร์ซึ่งจะกระทบต่อชื่อเสียงของรัฐบาลและองค์กรตำรวจพร้อมย้ำว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ใช่การสร้างกระแสแต่เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้ตำรวจน้ำดีและเรียกร้องให้ระบบตำรวจกลับมามีความโปร่งใสตรวจสอบได้อย่างแท้จริง
ไหมไม่อยากไปขึ้นศาลแต่กูขึ้นศาลเป็นอาชีพ ถูกคดีหมิ่นประมาทสามร้อยกว่าคดี แล้วกูจะกลัวเหี้ยอะไรกับชนภัทรอีกสักคดีหนึ่ง จะกลัวเหี้ยอะไรกับสสบอลกาฬสินธุ์อีกสักคดีหนึ่ง จะไปกลัวทำไม กฎหมายคุ้มครองสามสองเก้าอยู่แล้ว นะ ผมไม่ได้กลับกอกผมผมผมเรียนพี่อ้อนก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าผมกลับไปกลับมา อะไรถูกต้องก็คือถูกต้องอะไรไม่ถูกต้องก็คือไม่ถูกต้องนะครับไม่นั้นผมจะยืนหัวร้านมาถึงสิบห้าปีนี่เหรอ นะถ้าผมเป็นคนชั่วคนเลวผมจะมายืนตรงนี้ได้สิบห้าปีเหรอ
จำได้ว่าคุณมาครั้งแรกก็มานั่งที่กรมตำรวจในห้องข้างหน้าเนี่ย
อ่า
เมื่อสิบห้าปีที่แล้วจำได้แล้ววันนี้จะมานั่งอีกใช่ไหมเนี่ย
ก็จะนั่งแต่ว่าบังเอิญว่า พี่ขอผมก็ต้องให้ ถูกไหมให้เกียรติพี่อยู่แล้วให้เกียรติตำรวจนะครับแล้วก็ประชาชนสัญจรมากวันนี้วันศุกร์นะครับแต่วันจันทร์ผมขอพี่มั่งว่าถ้าเกิดผบ.ตายไม่ไม่ลบไอเนี่ยเว็บของพวกมัน